แม่น กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสิเลาะป่านี่เลยพี่น้อง ตะกี้ก็ว่าสิบ่มาดอก เจ้เพิ่นบัดชวนมา เจ้สายแดกพี่น้องเอ้ย แล้วก็เจ้เกาเหลา ได้พาเพิ่นมา
สบายดีพี่น้อง วันนี้มาหากินไก่ถิ่นพี่น้องเอ้ย มา รบกวนอีจ่อยให้มันพามา รบกวนสาวนัดพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอิ้นอีจ่อย
<laughs> จ่อยสมซื่อแล้วบ่ ไปไปเลาะไป หาเบิ่งเห็นหยังก็เอา เอาทุกเห็ดที่ขวางหน้า แล้วก็น้องเอิญ แล้วก็บ่าวลิกเนาะ มานำกันสี่ห้าคน หลายคนพี่น้องเอ้ย แม่น้องกิ๊กนำ เลาะไปเรื่อยๆ จักสิมานหรือบ่หรือแนวใด น้อง เจอแล้วพี่น้องเอ้ย มานแล้ว อันนี้เป็นดอกแรก ดอกแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย ก็งามงาม ดอกแรกแหกมาน ให้ท่านเอฟซีเบิ่งก่อน เพิ่นว่าจั่งเก็บ ขนาดว่าข้างทางเขาเจ้ายังบ่เอาเลย สงสัยเขาเจ้าย่างกายคิดว่ามันแปนแล้วบ่มี พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง ไข่บักใหญ่ ว้าย แตกซ้ำ โอ้ย น้องเอิญได้บ่
สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดแต่เห็ดเผิ่งพี่น้องเอ้ย
ได้แต่เห็ดเผิ่งว่าซั่น
น้องเอิญเฮาเมื่อยแฮงอะพี่น้องเอ้ย
เลาะเบิ่งดู จะว่ามีบ่จักไข่มันทัน ไป ไปได้พุ้นละจักดอกเลย พี่น้อง เลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกเดียวเดียวจะมาตับอิดว่าซั่น ฮ้าย แม่น้องกิ๊กพ้อพี่น้องเอ้ย พ้อแล้วสองดอกงามๆพี่น้อง อุ้ย แสงแดด
แดด
แสงแดดอะลีอะโล งามอะลีเฮียงกันเห็ดจะเบาะ
คันพ้อแบบนี้ก็อยากไปอยู่เนาะ
แม่น
มันสัตว์เลาะพอได้โคกมันบ่เห็น
เห็ดจะเบาะงามๆนะพี่น้อง น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย คือจะเบาะงามแท้ เห็ดเจาะเบาะอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันท่านผู้ชม งามแท้ๆ เก็บนำกันเด้อ โอ้ย สองเฒ่านี่ได้อยู่บ่ เห็นอีกแล้ว ไข่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ไข่บักใหญ่ แม่น ไข่บักใหญ่นั่นน่ะ น่าละสาว <laughs> งามอีหลีพี่น้องเอ้ย เออ เจอไข่เดียวนี่ ใส่หมู่มันเขาจะเอาแล้ว แม่น สงสัยเขาจะเอา เห็นฮอยเขาเจ้าเขี่ยอยู่ บักใหญ่พี่น้องเอ้ย หมานอยู่บ่ พี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย สมานอนเห็ดละเหงาอยู่แบบนี้นี่ <laughs> โอ้ย เฮาเขี่ยใบตองเมื่อกี้นี่พี่น้อง หักลง มาเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง โอ้ย จะมันงามพี่น้องเอ้ย เห็ดกระเปาะอยู่ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ดอกงามมาเลยพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นั่งเข้ามาโอ้ย เบิ่งซอยกันพี่น้อง งามเลย เฮาก็จะได้เก็บบ่ได้พี่น้อง มือเก็บบ่ได้ ต้องใช้เสียม ดอกเดียวนี่ก็เนาะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่ๆ พี่น้อง ยังแข็งอันตันอยู่ ยังแข็งอันตัดเนี่ย ได้อยู่บ่เจ๊ พี่น้อง เจอแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดละโงกเฒ่าพี่น้องเอ้ย ละโงกเฒ่า หักก่อน หักเอาดอกคือพี่น้องว่าเลย พี่น้องยังบ่ได้เมือพี่น้องเลย หาเห็ดคือเก่าพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮามาเจอเห็ดละโงกดอกบักใหญ่ ละสาว ดอกบักงามๆนี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังสิกลายว่านั่งเฮ็ดคุกหมกอยู่ เอิ้นกันสนั่น เอิ้นกันสนั่นพันพื้น มาหลายคนก็สิมีแต่เสียงดังนี่พี่น้องเอ้ย เจ้ เจ้ปีนพี่น้องเอ้ย ลอดฮั้วลอดฮาวเพื่อสิได้กินเห็ดกินฮอน โอ้ย <laughs> ก้นงึ้งเกิงเดิ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดผีนี่เนาะ
เออ แม่น เห็ดคักเห็ดแน่ ป้า สิไปจังได๋บัดนี้ สิได้หมุ่นคือเจ้อีกแล้ว ค้านอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย หม้อยเถียงนาผู้ใดบัดนี้ เจ้ก็ได้พอแกงเลยเด้นี่ หลายเติบ
หลายเติบอยู่
แต่ดอกค่ะพี่น้อง งาม
เห็ดละโงกเฒ่าดอกนี้กูเอาเฮิงไปได้ปะ เออ แม่น้องกิ๊กหาเห็นเพิ่นให้เองเก็บเลย
เออ
เป็นสาวเก็บ ส่วนแรกก็จะเป็นเห็ดเผิ่งพี่น้องเอ้ย น้องนัด เห็ดเผิ่งปีดขอสิอ้างเจ้า
<laughs> ป้า
งามอีหลี
งามอีหลีพี่น้อง
อยากได้แต่แบบนี้เด้อเฮ้ย จัก 10 ดอกเนาะ งามพี่น้องแซ่บคือกัน
งาม แซ่บคือกันนะพี่น้องเอ้ย
เห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่ง เห็ดละโงกแกงใส่กัน
เห็ดเผิ่งหยังเกาะ เห็ดเผิ่งยูง
เห็ดเผิ่งนกยูง
ได้หม้อใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ได้หม้อบักใหญ่
กุ้มครอบครัวแล้วพี่น้อง
จ้ะ
พอแกงแล้วตอนนี้ของเจ
จ้ะ
เอิ้นเจกับเราเนี่ยไปอยู่ทางใดอีก น้องเอิ้น
มาเพ่ พาอยู่เพ่
น้องเห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเผิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย ป้า มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย น่ะละสาว เห็ดเผิ่งอันนี้นะ แต่ดอกงามๆ เก็บนำกันพี่น้อง ฮ้องกันสนั่น ใหญ่แล้ว มีแต่ดอกใหญ่ๆนะ
เออ เห็ดเผิ่งนกยูง
เห็ดเผิ่งนกยูง
แซ่บแล้วว่ะ
เก็บเอา เก็บเอาในเด้น่ะดอกน่ะ
เก็บแล้วนะ เองได้หลายบ่แห้งเห็ดเผิ่ง เดี๋ยวลายแห้ง
เห็ดเผิ้งนกยูง มีแต่ดอกงาม
เดี๋ยวก็อ่านเขาได้หลายๆ พอแห้ง
ๆ พี่น้อง
มึงเห็นมึงเอาอยู่เอิญ
เจ๊เฮ็ดหยังวะ
หน่วยส่ำไก่นี่พี่น้องเอ้ย โพดโพใหญ่
โอ้ย หัวขวัญ น้องเอิญก็บ่เอาเห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย บอกให้เอาก็บ่เอา ปล่อยยังปล่อยให้เฮาเอาอยู่ มึงดูนี่ มีแต่ดอกงามๆ ได้เห็ดเผิ้งเป็นหมู่เป็นหมู่ งามอีหลี เออ
ของเขาจิ หนึ่ง สอง สาม สี่
บ่จิ้มเห็ดละโงกนะ เขาเจ้าคือสิได้เป็นจุ่มเนาะ แต่ตัวนี้น่ะสงสัยขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่แล้วบ่เห็น
ขึ้นยามแลง
ขึ้นไวอีหลี ขึ้นก็ได้ นั่งให้คงมกอยู่บ่ มันเป็นแป้น นอนใส่เลยเจ๊เห็ด พี่น้อง ยังบ่ได้เมือพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้เฮาเห็นของดีพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก นี่คือของดีเนาะ เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย มีดอกเดียวนี่บ่ บัดหมู่ได้ก็ได้แท้ๆ ได้พี่น้องเอ้ย หมู่สิ 10 ดอกก็มี นี่สงสัยเขาเจ้าเอาไปแล้วแหละ หมู่เพิ่น ในไส ในไส มาเบิ่งดู ผู้ใดได้ส่ำใด จุ่มกันละบาดนี้ สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ว้า หน้าแดงตาดำผู้ใดก็ได้
ได้เด้อพี่น้อง อย่าลืม
เบิ่งก่อน พี่น้องเอ้ย เห็นในของเฮาพี่น้อง ทางลุ่มก็มี ทางหน้าก็มี ไปเมือแล้วพี่น้องเอ้ย กะมานอยู่เนาะ แต่ว่าบ่มานเห็ดละโงกปานใดพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เมือแล้วบาดนี้ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดี